สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับผม ก็เรามาเจอกันในเกม Mental Hospital นะครับ IV นั่นเองครับผมเป็นเกมเก่ามากๆแล้วนะครับผมแต่ก็ไม่ได้เล่นมานานพอสมควรนะครับผมแต่รอบนี้เรามาเล่น part ที่2นะครับผม โอเคตรงนี้แหละผมมาลงตรงนี้แล้วก็แพ้ไปใน part แรกนะครับเมื่อประมาณกี่เดือนแล้ววะเนี่ย5 เดือนหรือเปล่าหรือปีหนึ่งนะครับผมไม่รู้เหมือนกันนานมากจริงๆนะครับเกมนี้ เนี่ยเดินมาตรงนี้นะครับผมแล้วมันก็จะมีเสียงนะ โอเคตรงนี้เราก็เดี๋ยวเรามันจะมีกล้องให้เรานะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงปึ๊บ เราเจอตัวอะไรไม่รู้ครับ เราต้องวิ่ง วิ่งครับผม จริงๆเล่นผ่านมาพอสมควรนะเอาจริงๆวิ่งสิครับผมกดวิ่งนะครับมันมีกดปุ่มวิ่งด้วย ไอเกมเนี้ยเล่นแล้วเล่นอีกครับผมไม่ผ่านสักทีนะครับเล่นไม่จบนะครับผมเหมือนจะจบก็ไม่จบอะไรอย่างนี้นะครับผม แต่ว่าอันไหนที่ผ่านไปแล้วเคยเล่นไปแล้วก็จะ รีบๆผ่านนะครับผม โอเคตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดนะมันจะ มีเส้นทางให้เราไปกดอะไรนะแบบ เหมือนมอบไฟนะครับผมโอเคเมื่อกี้มันโยนใส่เรา มันโยนมาจากทางซ้ายนะครับแปลว่าเราต้องไปทางซ้ายก่อนนั่นเองนะครับผม ถ้ามันมาทางไหนให้เราไปทางนั้นก่อนนะครับผมอย่างเช่นมีผีอยู่ทางขวาวิ่งผ่านไปทางขวา เราก็ต้องไปทางขวานะไม่ใช่วิ่งไปหามันนะคือวิ่งไปทางที่มันเคยมานะครับผม อันนี้เราตรงมาตรงนี้เราต้อง ก้มลงนะครับต้องก้มลง บอกเลยว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่ ยากไหมมันไม่ยากนะ บอกเลยว่ามันกินเวลาครับผม เป็นฉากที่กินเวลามาก แต่ไม่ทำไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่ทำเราจะเสียเลือดฟรี มันจะวิ่งมาตบเรานะพวกนี้ มันจะบอกผีก็ไม่ผีมันจะเป็นซอมบี้ก็ไม่ซอมบี้มันเป็นผู้ป่วยครับผมเป็นผู้ป่วยในโรงพยาบาลนะครับผม จิตเวชเนาะตรงนี้นะ ก็แบบว่าอยู่ในนี้มานานก็กลายเป็นแบบ กึ่งอะมนุษย์ไปแล้วอ่ะเป็นอะมนุษย์ไปแล้วนะครับผม หน้าตาจะร้อนๆหน่อยเหมือนศพอะไรอย่างเงี้ยเคลื่อนที่อะไรเป็นซอมบี้อะไรไปอย่างเงี้ย เราต้องไปตรงนี้ก่อนครับ ไปให้รอดไปให้รอด เฮ้ย ได้อยู่ คราวนี้ก็ ไม่มีอะไรในนี้นะผม ก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ <laughs> นานแล้วนะ โอเคเดี๋ยวปิดไฟ มันเปลืองครับผมถ้าเกิดเราเปิดตัวกล้องบ่อยๆนานๆเนี่ยมันมีแบตเตอรี่ของมันนะ แบตเตอรี่หมดนี่แย่เลยนะ ดูความมืดของมันดิ โคตรมืด แบตเตอรี่4ก้อน4ก้อนป่ะหรือประมาณ2ก้อนหรือ3ก้อนประมาณนี้ เดี๋ยวเราต้องไป หาตัวไหนวะตัวไฟหรือกดอะไรสักอย่างเนี่ยมันให้กดอะไรสักอย่างเนี่ย จำไม่ได้เหมือนกัน นี่กดตัวนี้นะผมปึ๊บนี่มันขึ้นตืดตืดตืดแล้ว เราก็ต้อง เดินกลับไปเส้นทางเดิมนะครับผม นี่แหละความลำบากมันตรงนี้นะครับผม พลาดนิดเดียวมันวิ่งไล่เลยนะ ถามว่าวิ่งตามติดไหมมันก็ไม่ตามขนาดนั้น มันก็ถ้าเราอยู่ใกล้ๆในระยะของมันมันก็ตีอยู่ แต่ถ้าเกินนอกระยะแล้วมันก็หยุดตีนะ โอเคตรงนี้ก็ เรื่อยๆนะครับผมค่อยๆไป ค่อยๆไปนะ เห็นตูดลิบหลีลิบหลีตึ๊บหันมาหลังโอเคขยับมาข้างหน่อย นะครับแล้วเราก็ลง มานะครับลงมา ปั๊บ ค่อยๆไปนะค่อยๆไป อย่าพลาดนะครับผม ขอบกำแพงเข้าไว้ติดขอบกำแพงเข้าไว้นะครับผม แล้วพวกนี้วิ่งผ่านเนี่ยมันวิ่งตีเลยนะ อย่างน้อยๆหนึ่งทีอะต้องโดนหนึ่งทีอะ ถ้าไม่โดนคือมันหันหลังอยู่ นะครับผม มาเรียบร้อยครับ คราวนี้ต้องหาทางผ่านเนาะ นู้นทางที่เราเคยมาตรงนี้เป็นข้างหน้าของเรา แล้วนี่ทางขวาให้เรามาทางขวาหรือเปล่า เอ๊ะใช่ไหม หรือว่าข้างหน้าวะจำไม่ได้เหมือนกันนะ เราต้อง ถ้าเป็นข้างหน้ามันก็น่าจะใช่แต่ถ้าเป็นทางขวามันก็ไม่แน่นอนเหมือนกัน เราเหลือแต่ขวานะ เรามาทางนี้ก็ได้ <laughs> โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราลงมาข้างล่างครับผม เจอน้ำก่อนเลย หรือเรามาผิดทางวะเนี่ย ข้าน้อยเห็นซอมบี้อยู่ข้างหน้า กระดึบกระดึบมันจะกินข้าน้อยไหมหนอ มันมาแล้วครับมันเอาแล้ว วิ่งวิ่งวิ่งพ้นพ้นพ้นแล้วพ้นแล้ว วิ่งมาพ้นพ้นพ้นแล้วพ้นแล้ว พ้นแล้วนะครับผม พ้นประตูแล้วนะ แต่ผมเปิดประตูนี้ไม่ได้ บ้าเอ้ยคนละที่หรือเปล่าเนี่ยกลับไปก็โดนตีก็น่าจะตายครับผมมันไม่มีหลอดเลือดบอกนะเกมนี้นะผมโดนตีมันนับเป็นฮิตหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ โอ้โหต้องกลับไปด้วยแฮะ มาแล้วมาเลยไม่ได้เหรอโอ้มันก็ดักจัง ดักจังเลยอ่ะ มันดักครับผมมันดักผมแบบ จะไปยังไงดีวะ จวดเลยไหมครับผมจวดเลยไหมพุ่งทีเดียวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โดนตี ทีเดียวก็น่าจะตายไหมเรา ไม่มั่นใจฮะ เอาไงดีวะเอาไงดีวะ ลูกพี่ครับ เขาผ่านเขาผ่านครับผ่านผ่านโอ้โหตายเลยอะ ยายผี ยายผีอลิสมันชื่ออลิสนะผมจำได้ถ้าจำไม่ผิดนะมันชื่ออลิสนะผม ไม่เอาเราขังไว้ในโรงเลยมันเราตายแล้ว นิสัยไม่ดี เบื่อจริงๆเลย โดนตีไม่กี่ทีก็ตายแล้ว มาเอาใหม่เอาใหม่วิ่งหน่อยวิ่งหน่อยเฮ้ย เฮ้ย มา วิ่งกันไปวิ่งกันไปวิ่งกันไป ดะเอ๋จ้าเอ๋ไปละจ้า ไปครับผมไปครับผมเราต้องไปให้รอด เราต้องขึ้น นะเอาขึ้นไปขึ้นไปเอามา ปึ๊บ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  มีสโลมันสโล สโลอะไรก็ไม่รู้ หลังจากเปิดไฟเป็นที่เรียบร้อยเราก็ต้องหาทางไปแบบวิ่งวิ่งผ่ามันวิ่งผ่ามันมันจะโดนตบเราจะโดนตบเฮ้ยวิ่งผ่ามันวิ่งผ่ามันอ๋อโดนไปหนึ่งทีโอ้โหเอาวิ่งมาให้สุดวิ่งมาให้สุดครับผมมีหน่วงๆนิดนึงวิ่งไปวิ่งไปขึ้นบันไดเลยขึ้นบันได เอาขึ้นครับผมขึ้นครับผมอันนี้คือไปเปิดไฟแล้วนะเอาแล้วนะครับผมตรงนี้ โล่งโล่งใจ ยังไงดีครับเนี่ยมาถึงตรงนี้ครับผม มันมีตัวอะไรรอเราอยู่ก็ไม่รู้ เอาแล้วไงเอาแล้วไงทำยังไงดีล่ะเนี่ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเข้าข้างในได้ไหมเข้าข้างใน อย่ามากัดกูนะเข้าข้างในแล้วนะ เข้าข้างในแล้วนะเข้ากูเข้าจริงๆนะเข้าแล้วนะเรียบร้อยครับผม ไม่มีอะไรเลย โล่งมาก เข้ามาทำไมครับเนี่ย ออกจะออกยังไงดีกระดึบออกเหรอมันจะเปลืองแบตไปไหมวิ่งเลยไหม ข้างนอก เอาไงดีวะ เอาว่า วิ่งครับผมวิ่งครับ <laughs> วิ่งครับวิ่งเลี้ยวแม่งเลยตรงนี้ปั๊บใจเอ๋โอ้โห พี่เสือป่าจระเข้ไม่เอาอุ้ย เอ้าห้องนี้ตันด้วย ก็แย่อยู่นะครับมันแย่อยู่โอ้ยโดนตีโอ้ยโอ้โดนตีตายเลยครับผมเรียบร้อย แล้วเราก็มาถึงจุดนี้แล้วนะครับผม อีกฟากหนึ่งนะไอ้ตรงที่เราไป อะไรนะไปกดไอ้ สวิตช์ไฟอะอะไรนะ นี่อีกฟากหนึ่งนะครับผมขอวิ่งไปก่อนนะตอนนี้วิ่งไปก่อนนะผมวิ่งไปก่อน วิ่งหลบวิ่งหลบวิ่งหลบมี slow มี slow วิ่งหลบวิ่งหลบ นะครับผมโอเคเรามาถึงตรงนี้แล้วนะ อ๋อประตูครับประตูเปิดได้ครับประตูนี้เปิดได้นะมันจะมี3ทางใช่ไหมครับไอ้ตรงแรกที่เราไปกดปลั๊กไฟตรงนั้นนะไอ้ตรงไฟนะ แล้วก็ตรงข้ามกันเลยครับผมให้วิ่งมานั้นเลย โอเคคราวนี้ก็มาเจอห้องอะไรก็ไม่รู้แต่ทำไมไม่ปิดกล้องวะ <laughs> โคตรเปลืองแบตเตอรี่จะหมดนะ โอ้ยอันนี้ตันเหรอ มีโต๊ะนะครับผมมีโต๊ะแล้วก็ อันนี้ตันนะผมมีสิ่งกีดขวางกั้นเราระหว่างเธอกับเรานะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้เลย มีประตูที่เรามานะครับผมแล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์อะไรก็ไม่รู้ นะครับ ผมว่าเราน่าจะลองเข้าประตูนี้ดีไหมเนี่ยมันเข้าได้นะที่เหลือมันตันนะครับผม น่าสนใจนะครับผม มาครับท่านผู้ชมเรามาลองเข้าดูนะครับผมปะเดินไปจะชี้อะไรวะเนี่ย นะครับผมมันเดินไปทางนี้นะครับผม เราไปตามมันอุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณเห็นอะไรไหม ตาแดงๆตาแดงๆจะไว้ใจได้กา เอาแล้วไงกู ดักกูตรงนั้นด้วย เอาแล้วครับผมไปอีกทางสิครับไปทำไมทางนู้นน่ะ ทางนี้มันต้องมีอะไรดีบ้างแหละ เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ ตรงนี้แหละตรงนี้แหละมีประตูด้วย ก็เปิดไม่ได้นะ ทำไงดีล่ะ โอ้ยเฮ้ยมันหายไปนะครับผมสังเกตดูดิ ไอ้ตาแดงๆมันก็หายไปแล้วเราเดินไปครับเดินไป เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย มีศพแล้วก็มีเลือดนะครับผม โดนลากไปขย่ำ ไปกินในห้อง วาย อะไรเนี่ย เราต้องเข้าไปดูในห้องครับผมแปลว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างในห้องนะครับผมตอนนี้ เราเข้ามาในห้องแล้วมีศพนะครับผมไอ้เมื่อกี้หรือเปล่า หรือเมื่อกี้เราเจอภาพหลอนเนี่ย หรือว่าเราหลอนเอง ตรงนี้ไม่มีอะไรให้เก็บเลยฮะ เอ๊ะ ตัวอะไรวะเนี่ย ผมเดาว่าน่าจะเป็นแมว เอาไงดี เราจะเข้าไป มาตีผมเลย อ๋อไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยว เรามาดูห้องนี้ก่อนก็ได้นะ ได้ไหม ดูแล้วก็คงไม่มีแกตามกูทำไมวะเนี่ยตามจังเลยครับผม โอ้ เอายังไงดีเนี่ยเอายังไงดี นะครับเราไปอีกห้องนึงเลยดีกว่าครับผมมันมีอีกห้องใช่ไหม เราจะไปยังไงดีแต่มันก็ตามมาดีนะแมวตัวนี้เนี่ยมันจะตามอะไรขนาดนั้นนะผม โอ้ยเซ็งเลยนะครับมีคนตามติดชีวิตฉัน ปาปาลาซี่วิ่งหนีวิ่งหนีโอ้โหเต็ม เต็มหูเลย เสียงเต็มมันยังตามมาครับผม มันยังตามผมมาอยู่นะ ไอ้บ้าเอ้ย เอาไงดีครับเนี่ยไป ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆผมจะเอ๊ะมีอะไรไหม รูปภาพคน รูปภาพคนแล้วก็มีกรอบรูปนะครับมีอะไรอยู่ข้างหน้าเนี่ย มันคืออะไรเนี่ยเดี๋ยว มันคือลิงตีชิง พอเก็บแล้วตีชิงเอ้า แมวหนีว่ะ แมวไม่ชอบลิง ลิงมีขนลิงกินกล้วยเอ้ยข้างหน้ามีประตูครับผม เฮ้ยไม่ใช่ประตูคืออะไรไม่รู้แต่เปิดไม่ได้นะ บ้าเอ้ยเปิดไม่ได้เซ็งเลยอะ ทำไงดี เปิดไม่ได้จริงๆอะ กุญแจก็มีแต่เปิดไม่ได้เอาไงดีอะ ลูกพี่ ตีชิงชับชับชับชิงชับชับชิงชับ สนุกไหม เหมือนมันเรียกคนเสียงดังทำไมอะผีจะหลอกโอ้โห บ้า ไป เฮ้ยบายบายพี่ เออ อะไรดีโอ้ย นึกจะมาก็มานึกจะไปก็ไป รู้สึกเมายานิดๆสงสัยเมื่อคืนดื่มหนักไปหน่อย โอ้โหมาแบบเบลอๆเลยฮะ ตื่นมาหน้าห้องที่ห้องหนึ่งครับผม ห้องนี้คือห้องอะไรวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอลุกขึ้นมาก่อน โอ้โหมีรูปภาพตรงนี้ด้วยไม่พลาดไม่พลาดนี้ไม่พลาดเก็บไว้เก็บไว้นะโอ๊ยตัวอะไรวะ หุ่นลองเสื้อ ในท่านั่งเซ็กซี่ นั่นเหรอ เอาได้ โอเคครับผมงั้นผมขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราดูภาพก่อนนะ อ๋อพลอยวิชมีนะครับผม โอเคนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ